สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่ออนาคตเป็นคุณหมอนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมคะที่ไหนครับ
ใช่ครับเป็นหมอศิริราชครับ
ครับ แล้ววันนี้ไปงานอะไรคะ
วันนี้ไปงานไปเนี่ยครับ
ครับ อันนี้ชื่อคุณเอ่อว่าที่คุณหมอภูล
ครับ
ครับอ่า อันนี้ช่างตั้มค่ะ เซ็ตผมหล่อๆนะคะ เออ น่ารักนะคะ ตัดที่ไหนคะเนี่ย
ตัดกับพี่แจ๊คครับฟินิกครับ <laughs> หล่อมาก
อ้ายไม่จริง อืม ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมา รายต่อไป อันนี้คือว่าที่คุณหมออะไรครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ศิริราชพยาบาลเหมือนกันครับผม
ครับ อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อไวครับไวไวไวครับไว
น้องน้องไวไวอ้าว
ไวไฟ
ชื่อไวไวค่ะ
ไวไฟหรือไวไฟพี่ฟังผิด
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้เซตนะครับผมน้องไวไวยังไม่ได้เซตแค่เป่าๆรอนะคะ โอ้ยสูงจังเลยน้องไวไวสูงเท่าไหร่
เออสูงเท่าเอ้ยไม่ใช่ร้อยแปดเจ็ดครับร้อยแปดเจ็ด
ร้อยแปดเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวอนาคตนะคะ เป็นคุณหมอด้วยแล้วก็เข้าวงการด้วยนะคะ
ครับผมโอ้โห
ไหน อันนี้ยังไม่ได้เซตผม อันนี้พี่นอมเซตให้ อันนี้ชื่อคุณหมออะไรคะ
เวลาเขาถามภาษาอังกฤษว่าสูงเท่าไหร่คีโตน
ขา
How long หรือเปล่า
คีโตน คุณหมอคีโตน ชื่อน่ารักกันน่ะ ว่าที่คุณหมอชื่อคีโตนบ้างชื่อไวไวบ้างอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอคีโตนสวัสดีค่ะ